ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาชม รถ BMW คันแรกของผมนะครับ ว่าเป็น BMW รุ่นไหนนะครับ ครับคันนี้นะครับ คันนี้ครอบครองมาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ เพราะสมัยก่อนใช้ส่งลูกนะครับ ส่งลูกไป เรียนหนังสือ ครับเรียนหนังสือ ผมมีลูกอยู่สองคน แต่ก่อนไม่ได้ใช้เบาะแบบนี้นะครับ มันเป็นเบาะยาวนะครับ นั่งบนถังน้ำมันคนหนึ่ง นั่งตรงข้างหลังคนหนึ่งนะครับ รถคันนี้นะครับ เกิด ปีเดียวกับผมเลยนะครับหนึ่งเก้าห้าแปดนะครับ ก็ เท่าไหร่แล้วเนี่ยหกสิบ หกสิบเจ็ดปีนะครับหกสิบ หกสิบเจ็ดปีมาแล้วนะครับ ก็เป็นรถ เพื่อนกันรุ่นเดียวกันนะครับ สาเหตุนะครับที่ซื้อรถคันนี้ มาเป็นคันแรกเพื่อใช้นะครับ ก็เพราะว่ามันไม่แพงมากนักในยุคนั้นนะครับ เราก็เป็นข้าราชการ ตัวเล็กๆนะ จบปริญญาตรีมาก็เงินเดือนไม่ถึง สามพัน แล้วครับไม่ถึง สามพัน อ่า สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ค่าครองชีพอีกสองร้อย เป็น สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รถคันนี้สมัยนั้นราคาประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็น R อาร์ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ตกประมาณ อ่าหมื่น หมื่นปลายๆนะครับ ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น เก้าหมื่น ก็แล้วแต่สภาพรถนะครับ ถ้าสองสูบต้องมีเป็นแสนขึ้นนะครับ มีเป็นแสนขึ้น สายการผลิตของรถรุ่นนี้นะครับ ผลิตในช่วงระหว่างคริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าหก ถึง หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ ก็ประมาณ สี่ ปีนะครับ สายการผลิตก็นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ สี่จังหวะนะครับ หนึ่งสูบ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี นะครับ กำลัง สูงสุดของแรงม้านะครับ สิบห้า แรงม้านะครับ ก็ถ้าเป็น อาร์ ยี่สิบห้า ก็ แค่ สิบสอง แรงนะครับ หกพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ความเร็วสูงสุดที่ใช้ได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักของรถเนี่ย ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับ จำนวนการผลิตทั้งสิ้น สามหมื่นสองร้อยสามสิบหก คันนะครับ ภายใน สี่ ปีนี้นะครับ ครับเรามาดูรายละเอียดนะครับรายละเอียดของรถนะครับ เราจะวนแบบเดิมนะครับ จากซ้ายมือรถก็ไปทางขวามือรถนะครับ ล้อนะครับขอบล้อก็เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมยกสูงอยู่นะครับดุมก็เป็นดุมเต็มนะครับ ครับ ครับ อันนี้สภาพโดยทั่วไปของรถ BMW R ยี่สิบหก นะครับ อ่ามันก็จะแตกต่างกับ อาร์ ยี่สิบห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบห้า ที่เราเห็นก็จะมีไอตัวบังโคลนใหญ่ๆใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นบังโคลนปกติธรรมดานะครับ แต่ที่พิเศษสุดขึ้นมานะครับคือ โช้ค อัพของรถ BMW รุ่น อาร์ ยี่สิบหก นี่นะครับเริ่มเอาแบบ swing arm มาใช้แล้วนะครับ มันก็จะมีโช้ค โช้คตั้งอยู่นะครับแล้วก็จะมี swing arm ตัวนี้ครับ ทำให้การขี่การขับขี่ซับขึ้นนุ่มขึ้นนะครับ เวลาเวลา รถ ลงหลุมเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมันก็จะทำให้มันนิ่มขึ้น ที่เราเห็นในทั่วไปมันจะเป็นโช้คเดี่ยวตั้งตรงใช่ไหมครับอันนี้เขามี swing arm เข้ามา ช่วยเสริมครับ ไฟนะครับไฟหน้าก็เป็นของ บี เอ็ม โดยทั่วไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับตัวนี้เขาเป็น ตัวเสริมนะครับตัวแต่งตัวแต่งของเขานะครับ ก็ผมผมก็ได้มาก็เลยเอาเอามาแต่งใส่เล่นเล่นดูมันก็สวยดีนะครับ ครับก็เป็นตัวแต่งก็มีชิ้นเล็กๆนะครับ ด้านในมันก็จะเป็นกุญแจนะครับ กุญแจก็เหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับมีเรือนไมล์เรือนไมล์ก็ร้อยสิบ ร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วกุญแจนี่ก็สำคัญนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู เนี่ยข้างข้างข้างอ่ามันก็จะเป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับข้างในเนี่ยถ้าเป็นของแท้เนี่ยเขาจะมีเอ่อ อ่า โลโก้ เขียนว่า เยอรมนีชัดเจนตัวหนังสือชัดมากนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดหายก๊อปปี้ ก็สู้ของเดิมไม่ได้นะครับของเดิมสวยกว่าเยอะครับ ปลอกแฮนด์นะครับก็เป็นของมากูล่าอยู่นะครับของ บี เอ็ม อยู่นะครับไอตัว ตัวคาร์ดนะครับตัวคาร์ดก็ยังเป็นของมันอยู่นะครับก็จะมีแต่ มี ที่ที่ปรับไฟสูงต่ำนะครับ อ่าก็จะมีไฟเกียร์ว่าง อ่าแล้วก็ไฟ รอบเครื่องนะครับ อ่าทีนี้เขาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนละ ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบกลมๆนะครับ ตัวปรับปรับแข็งอ่อนของคอนะครับ อ่า ตัวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนไปละเพราะว่าอ่าที่เราเห็นมันคล้ายๆเป็นง่ามอย่างนี้ใช่ไหมครับที่ที่เป็น อาร์ ยี่สิบห้า อันนี้พัฒนาขึ้นมาเป็นแบบนี้ละครับ ครับเรามาด้านนี้ ด้านนี้นี่ตัวประกับที่คันเร่งนะครับ มันไม่ใช่ของมันแล้วนะครับ เนี่ยมันมีสองรูแสดงว่าไอ้ตัวนี้มันจะต้องเป็นของของรถสองสูบ ถ้าสูบเดียวเนี่ยสายคันเร่งจะต้องมีรูเดียวนะครับ อันนี้มีสองรูอันนี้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 ไม่ใช่ของมันครับ แฮนด์ฝั่งนี้ก็ยัง ยังเป็นของยากุล่า น็อตหูโช้คนะครับ คาดว่านะครับไอ้เจ้าของเดิมๆที่ผ่านมาผมไม่ทราบว่ารถคันนี้ผ่านมากี่มือนะครับ เวลาเขาไปทำสีทำอะไรนะเขาอาจจะเป็นมันเป็นสนิมใช่ไหมครับหัวน็อตเป็นอะไรเป็นสนิมเขาก็ไปปัด ปัดตาเตอโลโก้โลโก้หายหมด แล้วก็เอาไป ชุบโคมุงโครเมียมอะไรประมาณนั้นนะครับ เพื่อให้รถมันสวย แต่ความจริงผมว่าเออเขาคิดผิดนะครับ ครับ อันนี้ก็คือประวัติของรถนะครับอ่าเป็น อาร์ ยี่สิบหก นะครับ ติดเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าแปด อะไรพวกนี้นะครับก็มีมีเลขรถนะครับ เลขเฟรมรถนะครับ นี่เป็นกุญแจล็อกล็อกคออยู่ตรงนี้ แจล็อกคอนะครับ เนื่องด้วยนะครับรถคันนี้นะครับ ผ่านการทำสีมาเป็นระยะเวลานานนะครับ ตอนนี้สีรู้สึกทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สีก็หมดสภาพหมดอายุมานะครับ หมดอายุขัยนะครับ นี่นะครับ พวกสีพวกอะไรนี่เราหาอู่หาอะไรที่ดีๆทำก็ยังโอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็มีเก๊ะนะครับ มีเก๊ะ นะฮะเหมือนเหมือน R R ยี่สิบห้านะครับ แต่เป็น R R ยี่สิบห้าทับสามเอ่อเก๊ะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้คือเป็นเป็นลักษณะเด่นๆของเขานะครับ ทีนี้ผมผมเสียดายนะครับ ที่ผมบอกว่าเออเนี่ยที่ว่าช่างที่นครปฐมที่ว่าเนี่ยเนี่ยลากมือเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยสวย สวยมากเลยนะครับ แต่ก็ เนี่ยถังมันเสียหายแล้วมันก็มันก็จะต้องทำใหม่นะครับ อ่าแต่บางคนหน้ายังใช้ได้อยู่นะครับ ครับ เส้นบางคนหน้าใช้ได้อยู่ แต่หลังหลังก็ไม่ได้นะครับ แตกแล้วครับเนี่ยถ้าทำสีใหม่ก็ต้อง ต้อง ต้องหาช่างมาลากเส้นตรงนี้ใหม่นะครับ มันเริ่มแตกเสียดายผมเสียดายเสียดายฝีมือช่าง เพราะว่า เอ่อ ถ้าทำสีดีๆเนี่ยโอ้โหมันอยู่ได้เป็นหลายสิบปีนะครับ ครับถัดมามาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องยนต์เออแต่นะครับ ดูแต่ก่อนแต่ก็ไม่ใช่ของมันนะครับเนี่ยเป็นของญี่ปุ่น เอามาใช้ เล่นธรรมดาเนี่ย เจแปนครับมันติดมางี้ผมก็ไม่ไม่รู้ เดี๋ยวถ้าหาได้ก็อาจจะหามาเปลี่ยนนะครับ อ่าอีกอันหนึ่งก๊อกน้ำมันก๊อกน้ำมันก็ไม่ใช่ของมันอีก เช่นเคย อันนี้เป็นก๊อกญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่ของเยอรมัน ครับก็ก็ก็ลอง ดูดูศึกษา ดูไปเรื่อยๆอ่าเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็ สภาพโดยทั่วไปนะครับ ที่บอกไว้ว่าถ้ามันเป็นสีโทนเดียวกันเนี่ยอ๋อแสดงว่ารถสวยครับ อันนี้ก็ไฟหน้านะครับไฟหน้าก็เหมือนกัน โอ้แต่แตกต่างกับ อาร์ ยี่สิบห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบห้า เนี่ยฝั่งหัวเทียนจะอยู่ตรงนี้ ตรงตรงซ้ายมือของรถนะครับ เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ แต่ อาร์ ยี่สิบหก ไปอยู่ด้านนี้ เนี่ยมาอยู่ด้านนี้นะครับเนี่ย มันอยู่ด้านขวามือของรถ ครับ อันนี้อันนี้เปลี่ยนแล้วไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนแต่คาบูยังเหมือนกันอยู่คาบูบีนเหมือนกันอยู่นะครับ เออผมไม่ได้ไม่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 ทราบสาเหตุที่การที่เขาเปลี่ยนเพราะอะไรบางครั้งเราจะทดสอบอ่าไฟมาหัวเทียนหรือเปล่าใช่ไหมครับแล้วก็ถอดหัวเทียนออกมา แล้วก็เอามาสตาร์ทดู สตาร์ทดูว่าไฟมัน spark ไหมถ้าเกิดเราสตาร์ทข้างนี้แล้วข้างนู้น อ่าข้างนู้นเป็นหัวเทียนอย่างเงี้ยมันก็คงจะดูลำบากนะครับ ครับ อันนี้สภาพเครื่องมันก็คล้ายๆกับ อาร์ ยี่สิบห้า นะครับเครื่องเกียร์นะครับ ครับอีกอันหนึ่งครับคันสตาร์ทนะครับคันสตาร์ทเนี่ย เอ่อเนื่องด้วยอันเก่ามันเป็นอลูมิเนียมแล้วที่นี่ผมทำหักครับ หักเอ๊ะผมไม่รู้จะหาที่ไหนผมก็เลยไปหาไอ้ไอ้ขาเนี่ยครับขาปั่นของรถรถรถซาเล้งนะครับรถสามล้อแดงเนี่ยเอามาดัดแปลงทำ เพราะว่าตรงไอ้ตรงหัวไอ้ตรงเนี้ยมัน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 พอดีกันแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเชื่อมให้มันเป็นแบบเนี้ยครับ ก็ใช้แบบแบบ ของของไม่ใช่ของแท้ของของของเอ่อก๊อปปี้นะครับของก๊อปปี้เลียนแบบทำให้มันสตาร์ทได้ขี่ได้ครับ ครับส่วนท่อไอเสียนะครับท่อไอเสียมันก็เหมือนกับ อาร์ ยี่สิบห้าทับสาม นะครับคล้ายๆกัน นะฮะปากทางท่อออกก็คล้ายๆกลมๆครับ อันนี้ผมก็ซื้อที่เชียงใหม่นี่นะครับท่อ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 ใบเนี้ยก็ทำที่เชียงใหม่นั่นครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ กรองอากาศนะครับกับที่เก็บแบตเตอรี่นะครับทางรถรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีมีที่เก็บไว้อย่างมิดชิดครับเนี่ย เก็บเก็บแบตเตอรี่ไว้ข้างในกรองอากาศก็ก็ก็อยู่อีกด้านนึงนะครับ ครับเนี่ยครับเนี่ยคือกรองอากาศเขาครับเนี่ย เนี่ยเขา ที่ผ่านมานะครับ อาร์ ยี่สิบห้า นี่มันจะเป็นกองเปลือยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับกลมๆอยู่ตรงนี้ อ่านี่มีมีก็ก็มีที่เก็บที่อะไรละครับ ก็เพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าถ้าเปรียบเทียบอ่า R ยี่สิบห้า กับ อาร์ ยี่สิบหก เนี่ย อาร์ ยี่สิบหก หนักกว่า อาร์ ยี่สิบห้า ไปตั้งแปดกิโลอาจจะเพิ่มไอ้ตรงนี้ด้วยแล้วก็เพิ่มโช้คอัพนะครับเนาะโช้คอัพขึ้นมาครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็ก็จะเป็นโช้ค โช้คอัพแบบ swing arm นะครับ นี่นะครับแล้วก็ติดกับเฟรมนะฮะอันนี้นี่ตัวโยกของเขา นะฮะทำให้ รถมีความนิ่มนวลขึ้นนะครับ ล้อหลัง ก็เป็นดุมเต็มนะครับแต่ที่ที่ปิดปิดไอ้กระทะล้อเนี่ย ไม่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 ดีละเริ่มแตกแล้วนะครับ รถคันนี้สภาพโดยทั่วไปก็คิดว่าจะต้องไปทำสีใหม่ ครับ ก็มีโช้คอัพมีอะไร ก็ ถ้าทำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็เหมาะก็สวยครับรถรุ่นนี้ผมว่าสวยมันเป็นเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็ออกแบบมาใหม่นะครับ ไม่เหมือนกับ อาร์ ยี่สิบห้า ก็เป็น เป็นทรงกระบอกนี้นะครับแล้วก็มีไฟอยู่นี้ครับ เวลาขี่ตามหลังอ่ะรถ บี เอ็ม มอไซค์ บี เอ็ม นะครับแสงไฟเบรกไฟ ส่องสว่างนะครับจะสวยครับมันกระจายแสงได้ดีมากนะครับ จุดถัดมานะครับเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายเฟืองท้ายของรถรุ่นนี้ ก็คล้ายๆกับ อาร์ ยี่สิบห้า นั่นนะครับ แต่จะแตกต่างกันมากก็คือเพลานะครับ เพลานี่มันมันไม่เปื่อยละนะครับ อ่าถ้าเป็นเป็นเพลา อาร์ ยี่สิบห้า มันจะเป็นเพลาเปลือย แล้วก็จะมีไอไอตัวอะไรเขาเรียกอะไรคล้ายๆกากบาทนะครับ อ่า ขับ ขับมาหาเพลาอีกทีนะครับ แล้วก็จะมาขับที่เฟืองท้ายครับ ส่วนอื่นๆก็คล้ายกับ อาร์ ยี่สิบห้า นะครับคล้ายกันนะครับก็มีเบรกนะครับ เบรก แล้วก็มีอ่า อ่าสวิตช์เบรกนะครับสวิตช์ไฟเบรกสวิตช์จะอยู่เหมือนกันครับ ดูดูเครื่องดูอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งของเลขเครื่องนะครับเลขเครื่องเลขเฟรมเลขคอมันต้องให้เหมือนกันนะครับ ครับก็มีอยู่ประมาณนี้เออนี่มีที่ที่เก็บสูบลมด้วยนะครับ ที่เก็บสูบลมแต่ว่ามันไม่มีมานะครับ แต่รถรุ่นนี้นะครับผม ดูแล้วมันที่มันไม่เหมือนกับ อาร์ ยี่สิบห้า อีกอย่างหนึ่งคือ ตุ่ม สำหรับลาก sidecar ครับ ไม่มีครับไม่มี ไม่มีนะครับไม่ไม่ไม่มีไม่เหมือน อาร์ ยี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบห้า ทับสองทับสามจะมีตุ่มลาก sidecar นะครับ อันนี้ผมคิดว่าเขาคงทำมาเพื่อขับขี่อย่างเดียวคงไม่ได้ไว้ลาก sidecar นะครับ ครับสภาพโดยทั่วไปคร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ สำหรับ R ยี่สิบหก นะครับ เอออีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งลืมบอก อันนี้ก็เป็นของก๊อปปี้นะครับ ของก๊อปก็ อ่า ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ แตกละฉีกละ อ่าพอดี ตอนนั้นเขากำลังฮิตเออเบาะใบบัวผมก็เลยหามาได้แค่นี้ แต่เบาะจริงๆผมมีอยู่เป็นเบาะยาวนะครับ เบาะยาวมาหาหลังเลยครับ ก็คงมีประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผู้จัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ